รวมร้านมิชลิน 2021
6 ร้านนะคะที่ได้รางวัล Bib Gourmand เนื้อโจ๊กคือแบบดีมากเป็นไงบ้าง
ครบเครื่อง
ลงตัวมากค่ะ
โอ้โหเธอฉันรักเขาอ่ะ
หอมหวานไปหมดทั้งคำอ่ะ น้ำซุปดีมาก
ดีไหม
อันนี้คือชอบอ่ะชอบเลยร้านนี้
มันเป็นรสชาติที่แบบลงตัวมากๆ สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับเรา
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะพลอย
เฟิร์นค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์ที่เป็นการรวมร้านมิชลิน 2021
6 ร้านนะคะที่ได้รางวัล Bib Gourmand แล้วเขาแบบมีมากกว่านี้นะแต่บางร้านเขาก็จะแบบว่าไม่มีบริการส่งแบบเปิดดึกอะไรเงี้ยเราก็เลยทำการคัดเลือกมานะคะแต่ละร้านที่เราสั่งมาคือน่ากินมากตอนที่แกะไปก็คือแบบน้ำลายไหลไป
ใช่ จริงๆอ่ะที่ทำคอนเทนต์เนี้ยเพราะอยากรู้ว่าการได้รับมิชลิน Bib Gourmand อ่ะรสชาติเขาจะแบบขนาดไหน
ต้องเป็นยังไงต้องดีขนาดไหนถึงแบบได้รางวัลมิชลินเลยนะอะไรเงี้ยมาร้านแรกทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะคะที่วางอยู่บนโต๊ะ
ร้านนี้ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านยาวมากขอแอบดูแป๊ะโจ๊กหม้อทองเหลือง38
แป๊ะ
ปี
อันนี้เขาบอกว่าเป็นสูตรแต้จิ๋วแสดงว่าเป็นสไตล์จีนแน่นอน
แต้จิ๋ว จุดเด่นคือเขาจะใช้แบบว่าหม้อทองเหลืองในการต้มอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างแบบเฉพาะตัวเลยนะของเฟิร์นต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นโจ๊กหมูใส่ไข่ใส่เครื่องใน
ของเขาเป็นโจ๊กรวมมิตร
ที่เห็นจากแบบสัมผัสอะทุกคนคือเนื้อโจ๊กเขาอะมีความละเอียดมากๆไม่ได้ดูเป็นน้ำเกินแล้วก็ไม่ได้ดูเป็นข้าวที่แบบอัดแน่นเกินนี่ให้ดูไข่เป็นแบบยางมะตูมนิด
อุ้ยมีปลาหมึกกรอบด้วย
ๆอุ้ยเพิ่งเคยเห็นร้านโจ๊กที่มีปลาหมึกกรอบงั้นเดี๋ยวขอลองชิมก่อนได้ไหม เนื้อโจ๊กคือแบบดีมากอะ คือรสชาติแบบเค็มๆหวานๆหอมพริกไทยนิด
มันเป็นโจ๊กที่แบบรสชาติอ่อนๆไม่ใช่รสจัดอะ
ๆไม่ต้องปรุงเพราะว่าโจ๊กเนี้ยโอเคเลยนะ
ใช่แล้วข้าวที่เขาทำออกมาคือโจ๊กมันจะค่อนข้างแบบว่ากลืนง่ายอะบางทีอะบางร้านอะมันจะเป็นแบบกลืนแล้วติดอยู่แบบตรงคออะ
อ๋อเป็นแบบเศษข้าวเป็นขุย
เป็น ก้อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็แบบว่าละลายไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยคือมันยังมีความ
ๆ เป็นแบบ
ละมุนละมุนอยู่อะ
คือเมื่อกี้ลองกินโจ๊กคู่กับหมูไงมันได้เลยได้รสชาติที่เข้มข้นแต่เมื่อกี้ลองกินแบบโจ๊กเปล่าๆดูมันก็
มันมีความอ่อนๆแต่จริงๆเพิ่งเคยกินแบบโจ๊กคู่กับซีฟู้ดอะมันได้ความ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แปลกอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้ากินคู่กับปลาหมึกอย่างเมื่อกี้อาจจะต้องเติมรสชาติเข้าไปอีกนิดนึงเพราะว่าเหมือนตัวปลาหมึกอะมันมีความจืดใช่ป่ะมันต้องเพิ่มรสชาติหน่อยส่วนหมู
มันก็ อารมณ์หมูสับอะ จะไม่ใช่แบบหมูเด้งจะเป็นหมูสับ
แต่เขาหมักดีนะ
ใช่ไหมมันมีรสชาติพอกินกับโจ๊กแล้วมันกลมกล่อมกว่ากินโจ๊กเปล่าๆอ่ะ ไม่คาวกรุบมากแต่ว่าที่นี่เขาจะมาแบบชิ้นเล็กไปนิดนึงฉันชอบกินแบบคำใหญ่ๆ
ยางมะตูมเดี๋ยวต้องลองกัดแล้วนะทีเนี้ย ชอบไข่แบบนี้มากเลยอะแต่ว่าถ้ามันมีน้ำเยิ้มๆออกมาอีกนิดนึงนะจะถูกใจมากร้านเนี้ยถือว่าเขาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะจากปริมาณข้าวกับปริมาณเครื่องอะทุกคนอยากให้ดูมากกินข้าวหมดแล้วเครื่องอาจจะยังไม่หมดด้วยซ้ำ
ใช่เหมือนเขาว่าให้มาชิ้นไม่ได้ใหญ่มากก็จริงแต่ว่าเขาให้มาค่อนข้างเยอะเนาะ
ใช่
ส่วนพิกัดนะคะร้านแป๊ะโจ๊กหม้อทองเหลือง38ปีนะคะอยู่ถนนประชาราษฎร์สาย1นะคะยังไงก็ลองพิจารณาแล้วก็ลองไปสั่งมากินอะไรเงี้ยก็โอเคนะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรามูฟไปร้านที่2กัน
ได้ มาต่อกันร้านที่2นะคะชื่อร้านว่า
จาง วาง อิ่ม
ร้านนี้ถ้าเห็นจากหน้าตาเขาก็จะมาเป็นแบบว่าอาหารไทยๆเลยนะอย่างอันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงปลา
ใช่ เมี่ ยงปลากระพงทอดอย่างไรก็จะเป็นแกงคั่วใบลากุ้งนะคะอันนี้เป็นปูไข่ดองซอสดำนะคะจริงๆร้านเนี้ยบรรยากาศร้านอ่ะเขาดีมากเลยนะเป็นแบบติดริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าโควิดมันเริ่มซาซาหรือว่าหมดแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ไป
ไปกินที่ร้านได้
ลองกินดูเป็นร้านที่แบบเหมาะกับการแบบว่าไปกินกับครอบครัวอะไรอย่างงี้นะคะร้านนี้ก็อยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีแต่ช่วงเนี้ยก็คือ
นนทบุรีอย่าเพิ่งไป
ถ้าจะกินก็สั่งมานะจ๊ะอันนี้กันละกัน
เมี่ยงปลากระพง น้ำซอสของเขาจะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่เขาอะสีเข้มมากแล้วเขาใส่เป็นแบบหัวหอมพริกแห้งถั่วมาให้นะคะ
หอมพริกแห้งถั่ว เป็นไงบ้าง
คือมันเผ็ดมันเปรี้ยวส่วนน้ำราดของเขาอะ
เหมือนซอสมะขามปะคือได้กลิ่นความเป็นแบบมะขามนิดๆอะ
มีความก้ำกึ่งแต่ว่าถ้าซอสมะขามมันจะมีความเปรี้ยวใช่ป่ะแต่อันเนี้ยหวานหวานอะไรกันดูหวานหวานทำไมจะอึกวะ
ขอให้พอได้กินน้ำแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวเฟิร์นขอลองชิมบ้างนะขอลองชิมน้ำปลากับน้ำซอสกัน
มันจะมีความหวานหวานแต่มันไม่ใช่หวานแบบหวานโดดอะมันเป็นรสชาติที่แบบลงตัวมากๆ
แต่อันเนี้ยถือว่าดีเลยนะปลาเขาอะมีความแบบเนื้อแน่นสดแล้วก็เนื้อแน่นไม่ได้เป็นขุยๆยุ่ยๆอะแล้วเหมือนเขาเอาไปทอดผ่านมาจะมีความหอมของน้ำปลาอ่อนๆมีความเค็มนิดๆพอจิ้มกับซอสที่มีความหวานๆเปรี้ยวๆอ่อนๆอะไรเงี้ยลงตัวมากค่ะ
ครบเครื่องงั้นมาต่ออันนี้เป็น
มาที่นี้ ใบ
ใบลา
ลาคั่วกุ้งว่ะ
เขาอยากรู้มากเลยว่าใบลาคืออะไรขอ search หน่อยอ๋อ
ลองสั่งมา
ใบลาคือใบยี่หร่าอันนี้นะแบบว่า
เคย
search ข้อมูลเอานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใบลามันคืออะไรแต่เขาบอกว่าใบลาคือใบยี่หร่า
ตอนเด็กๆเคยร้องเพลงปะที่มันจะมีคำว่าแกงยี่หร่าหอมหวาน
รสร้อนแรง
รสร้อนแรงชายใด
ได้กลืนแกง
ได้ แป๊บนึงขนมเบื้องโทรมา เมื่อกี้ยังร้องเพลงไม่ทันจบเลยมาแล้ว
รสร้อนแรง
ชายใดได้กลืนแกง
ตืดตืดตืดจบ
จะไม่ได้แล้ว
กลิ่นใช่ไหม
คนกินกับข้าวจริงๆเผ็ดในคอมากรสชาติแบบ
ใช่ ใบยี่หร่า
แกงที่คุ้นเคยอ่ะเหมือนแกงใต้อ่ะ
สุดยอด
เข้มข้นอ่ะมีความแบบเผ็ดเค็มอ่ะ
เข้มข้นมาก แล้วคือกลืนเข้าไปคือร้อนอยู่ตรงคอเลยอะส่วนใบตอนแรกคิดว่าจะมีกลิ่นเขียวๆไหมไม่มีเลยนะ
ไม่เป็นถือว่า
เป็นแกงใต้ที่แบบใช่เลยอะ
อันนี้อร่อย
ร้อนคอเวอร์
แล้วมาต่อด้วยพริกทางสวนโห
อันนี้เป็นปูดอง
ปูดอง
ซอสดำ
ซอสดำโหดูดิดูไข่ ขอลองชิมเผื่อมันจะแบบแก้เผ็ดได้หรือเปล่าอันนี้เป็นซอสดำนะทุกคน
อร่อย
โอ้โหข้าวสวยต้องมา
น้ำซอสเขาเป็นไง
น้ำซอสเขามีความเป็นแบบซีอิ๊วซีอิ๊วอะ
คล้ายๆแบบญี่ปุ่นหน่อยๆป่ะ
ไม่ถึงกับญี่ปุ่นอะญี่ปุ่นผสมเกาหลีผสมไทยอะทุกคนรสชาติสุดท้ายที่อยู่ในปากตอนที่กินหมดแล้วอะคล้ายๆแบรนด์ซุปไก่ ซอสเขาเข้มข้นมากอะแต่ว่าแบบอยากได้ข้าวสวยอะ
แต่ว่าจริงๆแล้วสมควรที่จะกินกับข้าวเพราะว่าซอสเขามีความแบบ
เข้มข้น
เข้าไปในไข่ปูอะ
มีความหวานอ่อนๆอร่อยเลยอะลองสั่งตามมากินกันได้เลยอันนี้คือ3ผ่านอันนี้แค่แบบว่าเลือกมาเฉพาะเมนูบางอย่างในส่วนที่เขาแนะนำมานะยังแบบประทับใจขนาดนี้
แล้วมีความหอมของแบบซีอิ๊วอะ ใช่ งั้นเดี๋ยวเราขอพักยกกินเคลียร์ของพวกนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อร้านต่อไปนะคะทุกคน
ได้ ได้เดี๋ยวเฟิร์นจะออกไปเอาไอ้นี่ด้วยขนมเบื้อง
ขนมเบื้อง เอาบอกเขาซะแล้วว่าเราจะกินอะไร
งั้นเราตบหวาน <laughs> ก่อนแล้วก็กินข้าวอีกได้ไหมคือใจอยู่ที่ขนมเบื้องนะเพราะขนมเบื้องร้านเนี้ยคือเคยคิดจะไปกินแต่ว่ารอแบบต่อแถวไม่ไหวจริงๆโอเค
สู้ไม่ไหว อ่ะแต่ก่อนอื่นเคลียร์ของตรงนี้ก่อน นี่มาแล้วนะคะทุกคนด้วยความที่ทนเผ็ดไม่ไหวจริงๆแล้วขนมเบื้องมาส่งมาดีนะชื่อร้านว่า
พอดี ขนมเบื้องหวานผึ้งน้อยนะคะอันนี้เป็นร้านโชคชัย4นะซึ่งร้านเนี้ยโด่งดังมากคิวเยอะมากคิวเยอะตลอดก็คือไม่ไหวแต่วันนี้ได้กินแล้วดีใจมาก
จริงๆจริงๆเห็นหลายๆเพจหรือหลายๆคนอะไปถ่ายมาเยอะมากๆแต่ก็ไม่รู้ว่าเขามีดียังไง
ใช่ไป เขาเปิดมานานกว่า20 ปีนะคะทุกคนแบบไม่ธรรมดานะเพราะว่าออกทางรายการทีวีแล้วก็หนังสือพิมพ์มาเยอะมาก
อุ้ยโอชิ้นเท่ามือเลยอะ
เป็นขนมเบื้องที่มีความใหญ่กว่าแบบโตเกียวอีกอะนี่อันนี้เป็นแบบผสมนะคะอันนี้โรยด้วยหน้าด้วยมะพร้าวด้วยนะคะทุกคน
นี่นี่นี่ ใช่แต่ไส้เค็มเขามีความแปลกมากเลยนะเพราะว่าปกติไส้เค็มอ่ะมันจะมาเป็นแบบมะพร้าวที่ขูดแล้ว
ใช่
ก็มาทำเป็นแบบผสมเครื่องนู่นเครื่องนี่แต่ว่าอันเนี้ยเขาใช้มะพร้าวที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะแล้วก็เอามาทำโอ้
คือปกติจะไม่ชอบกินขนมเบื้องที่ให้ครีมแบบเยอะมากเพราะมันจะทำให้เราแบบกินได้ไม่เยอะมันก็จะเลี่ยนอันนี้คือแบบดีเลย
แต่อันนี้คือมาแบบ นี่โอ้ยมะพร้าวร่วง
โอ้โห
เธอฉันรักเขาอ่ะมันเป็นไส้เค็มที่แบบอ่อนๆแล้วมีความหวานๆของมะพร้าวอ่ะ
อันนี้จะมีแบบครบเครื่องเลยไส้หวานไส้เค็มมีมะพร้าวใส่ไข่มีครีมนะคะ
ต้องถามก่อนว่าปกติเธอกินไส้เค็มไหม
ปกติไม่กิน
ถ้าเธอกินอันเนี้ยเธอจะชอบเพราะว่ามะพร้าวเขาโคตรอ่อน
แต่ชอบใช่ไหม
เธอทำของดีร่วงได้ไง
โควิดเข้าไม่ได้ตอนฉันลงในท้องเยอะกว่า หอมหวานไปหมดทั้งคำอ่ะ อร่อยมากขนาดสั่งกลับมากินนะอันนี้แป้งมันไม่ค่อยกรอบแล้วยังอร่อยเลยอ่ะอันเท่าแขน
คือเขาอัดแน่นมาด้วยไส้อะทุกคน
หาครีมไม่เจอเลยฝอยทองเยอะมากมะพร้าวเขาอร่อยมาก อร่อยเนาะ
กินแล้วหยุดกินไม่ได้ ร้านนี้สมแล้วที่ได้มิชลิน
ใครดูอยู่สั่งเลยจริงๆอยากรู้ว่าอันเล็กอ่ะกรอบกว่าปะอันนี้เป็นไส้หวานที่มีมะพร้าวด้วย แป้งอร่อยมากมะพร้าวก็คือแบบอ่อนตั้งแต่กินมาอันเล็กอันใหญ่มะพร้าวคืออ่อนทุกอันปัง
จริงๆ เรียกว่าถ้าเรื่องวัตถุดิบอะต้องยกให้เขาว่าร้านเนี้ย
ร้านนี้นะคะอยู่ที่โชคชัย4ซอย54แยก5
ไม่อยากวางมืออะแบบว่าถืออันนี้ไปต่ออีกร้านนึงใช่ไหม
ได้
หยิบกินได้นะ
มาที่โหมดก๋วยเตี๋ยวกันบ้างร้านที่4นะคะกับร้านบุญเลิศบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างซีอิ๊วนะคะร้านนี้เขาก็แบบเปิดขายมานานกว่า40ปีนะคะที่เด็ดของร้านนี้เขาอยู่ที่การเคี่ยวน้ำซุปจนแบบหวานหอมอะไรอย่างงี้ตัวเส้นอะไรเงี้ยก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะคะเกี๊ยวก็คือคัดสรรแล้วก็ห่อมาแบบปรุงมาแบบอย่างดีให้เธอลองชิมเกี๊ยวมาแบบ
อืม อืม มาแบบดี
พอดีคำ น้ำซุปดีมาก
อืม
น้ำซุปดีมาก
รสชาติเกี๊ยวเขาแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอะ
อันนี้คือน้ำซุปหอมมากหอมแบบไม่ต้องปรุงเลยน้ำซุปดีมาก นี่จะลองกินหมูกรอบก่อนนะคะก่อนที่มันจะไม่กรอบ
เฮ้ยกรอบอยู่ได้ยินเสียงอ่ะเอาเหรอ
หมูกรอบเนื้อนุ่มมากลอง
นี่เดี๋ยวให้ดูเส้นของเขาก่อนเส้นของเขามาเป็นแบบบะหมี่ไข่เส้นร่วนๆเลยนะขนาดนี้ไว้สักพักแล้วนะยังไม่ได้แบบติดกันเป็นก้อนขนาดนั้นอะ
บะหมี่เขาแบบร่วนๆดีมากเลย
ถ้าสั่งเป็นแห้งอาจจะต้องปรุงนิดนึงเพราะว่ามันจะมีความเค็มแบบเค็มอ่อนๆอยู่แล้วอะ
เค็มอ่อนๆอาจจะต้องกินคู่กับหมูหรือเปล่า อันนี้คือชอบอะชอบเลยร้านนี้
ดีไหม ก็คือทีเด็ดเขาป่ะหมูย่างซีอิ๊ว
หมูเขามีความติดแบบหวานๆอะไรเงี้ย นุ่มมาก
นี่นะดูตัวหมูสับเขาจริงๆเขาให้มาเป็นก้อนนะแต่อันนี้หั่นให้ดูข้างในว่าแบบเป็นยังไง
ไงคะ
เวลาหมูสับบางที่มันจะมีความกรึบๆแต่อันเนี้ยคือมันแบบกินเข้าไปไม่ได้เป็นหมูเด้งอ่ะมันเป็นหมูสับกัดเข้าไปแล้วมีความร่วนๆอ่ะ
เหมือนหมูบด เนื้อผสมแบบมันอ่อนๆนิดนึงเห็นไหมมีปูด้วย ชอบปูเขา
ปูเขามาแบบแน่นๆอ่ะ
ใช่แล้วแบบไม่ได้ยุ่ยเกินอ่ะแต่ใดๆน้ำซุปก็คือ
แต่ชอบ
the best
ใช่ชอบร้านนี้ตรงที่แบบว่าน้ำซุปกลมกล่อมมากแบบสดได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วก็ตัวเครื่องเขาอะให้ค่อนข้างเยอะ
เชื่อเหอะว่าถ้าขายปากซอยหน้าบ้านเฟิร์นอ่ะมันก็กินทุกวันเพราะว่าทุกวันเนี้ยก็กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ทุกวันชอบมากอะทุกคนซึ่งวันเนี้ยเราสั่งก๋วยเตี๋ยวมาถึง3ร้านด้วยกันนี่เพิ่งเป็นร้านแรกนะคะแต่ว่าอีก2ร้าน
แล้วเดี๋ยวร้านต่อๆไปก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมดเลย
ใช่แต่ว่ามันจะค่อนข้างแบบมีกิมมิคเล็กน้อยที่แบบแตกต่างกันอะไรเงี้ยร้านต่อไปก็จะมาที่ลูกชิ้นปลามั่งใครที่ชอบกินลูกชิ้นปลาแท้ๆ2ร้านต่อไปเนี่ยเตรียมเลยเตรียมเลย
อ่ะ ลองดู
ทะเดนมาแล้วนะคะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นลูกชิ้นปลาที่แบบว่าเป็นตำนานนะที่เปิดมากว่า 50 ปีนะคะ เป็นลูกชิ้นปลาที่เขาใช้ปลาแท้ๆนะ แล้วเขาทำสดใหม่ทุกวันไม่มีค้างคืนเลย
ที่สำคัญคือเขาอ่ะเป็นลูกชิ้นปลาที่ปั้นมือเขาไม่ได้ใช้เครื่องใดๆเลยแล้วก็ใช้ปลาถึง3ชนิดด้วยกันนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ มีเนื้อปลาอินทรีมีเนื้อปลาหางเหลือง แล้วก็เนื้อปลาดาบลาว อย่างของเรานะคะ เป็นบะหมี่เครื่องมากนะ ราคาอยู่ที่ถุงละ 75 บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองกินลูกชิ้นเขาเรียกว่าลูกชิ้นอะไรนะ
ลูกชิ้นเกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลา หนึบหนับมาก
เมื่อกี้เกี๊ยวปลาหนึบหนับใช่ป่ะเดี๋ยวเขาลองกินตัวที่เป็นลูกชิ้นปลา
หนึบหนับมาก หนึบไหม
เป็นลูกชิ้นปลาที่เคี้ยวมันมากมันมีความแบบ
หนึบหนึบ
กรึบกรึบกรึบหนึบใครที่หวังว่าแบบว่าอยากกินต้มยำน้ำข้นๆแบบมีความขลุกขลิกอะไรเงี้ยอันเนี้ยยังไม่ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นต้มยำแบบใสๆเลย
ต้มยำน้ำใส
แบบว่าไม่ได้เน้นความเผ็ดเปรี้ยวอะไรเงี้ยเน้นความเป็นเครื่องต้มยำแต่มีรสชาติหวานๆเค็มๆ
ถ้าสมมติอยากกินแบบต้มยำน้ำข้นอ่ะเราก็มีเราก็จัดมาให้ร้านต่อไปค่ะทุกคน อันนี้สำหรับใครที่ชอบกินแบบก๋วยเตี๋ยวแบบรสชาติแบบเชงๆหรือว่าแบบอยากปรุงเองมากกว่าอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นร้านนี้เลยสายลูกชิ้นก็คือต้องห้ามพลาดนะคะ
เฮ้ยเพิ่งเจอ
ลูกชิ้นกุ้ง
เขามีลูกชิ้นกุ้งด้วย
ลูกชิ้นคือเคี้ยวเพิ่มจริงแล้วไม่คาวเลย
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้นกุ้งเขาจะแบบมีรสชาติแบบหวานๆอ่ะแล้วก็มีมันหมูอยู่ในนั้นด้วย
ลูกชิ้นกุ้งอ่ะเขาจะมีความว่าแน่นกว่าจะไม่ได้หนึบแล้วก็เด้งเท่าลูกชิ้นปลา
แต่จริงๆลูกชิ้นปลาของเขาทำมาค่อนข้างดีนะเพราะว่ามีความกรึบๆแล้วก็มีรสชาติอยู่แล้วด้วย
ดีมาก สั่งได้นะคะร้านนี้เขาให้สั่งใน LINE เขาจะมี LINE แอดเขียนไว้ให้อยู่แล้วใน Facebook ทุกคนก็สามารถ add LINE ไปสั่งได้นะคะรอดูเลยร้านต่อไปเด็ดแน่นอน
นี่มาถึงร้านสุดท้ายของเรานะคะ
สำหรับร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่ากิมง้วนลูกชิ้นปลานะคะ ทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่ได้รางวัล Bib Gourmand แบบเป็นร้านใหม่นะคะ ตั้งอยู่ในซอยจอมทอง 16 นะคะ ทุกคนเปิดมาตั้งแต่ปีคศ 1999
อยู่ใกล้บ้าน
อยู่ใกล้บ้านใช่ไหม
แต่ยังไม่เคยกิน
ยังไม่เคยกินก็ประมาณ 22 ปีเปิดมา 22 ปีแล้ว ซึ่งเมนูที่สั่งมานะคะ ทุกคนของเฟิร์นเป็นบะหมี่เย็นตาโฟต้มยำน้ำข้น ปกติทุกคนจะคุ้นชินกับการกินแบบเย็นตาโฟต้มยำส่วนของพลอยเป็นมะเขือมาม่า
เป็นน้ำใสแล้วก็นี้เป็น ต้มยำน้ำข้นนะคะทุกคนที่สำคัญคือเครื่องเขาอะค่อนข้างชิ้นใหญ่
ส่วนลูกชิ้นเนี่ยทำเองเหมือนกัน สดๆใหม่ๆนะ ปั้นมือเองเป็นสูตรดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะคะอาหารก็คือไม่ใส่ผงชูรสเลย ส่วนซอสเย็นตาโฟของเฟิร์นที่เฟิร์นสั่งมานะคะ ก็เป็นซอสสูตรเด็ดที่ไม่เหมือนใครนะคะ ส่วนน้ำซุปอะเขาแบบตั้งเปิดตั้งแต่เช้าอะก็คือจนถึงแบบร้านปิดอะเขาก็จะตั้งอยู่กันทั้งวันก็คือได้
ก็คือว่าเคี่ยวมาแล้ว
รสชาติที่แบบกลมกล่อมแน่นอนนะคะ
มาลองเหมือนไข่ไอ้นี่เลยอะ
ไข่ยำไข่แดงเค็มเหมือนใช่ไหม
อันนี้มันจะเป็นแบบน้ำซุปต้มยำที่มีความข้นนะคะไอ้ที่ลอยๆอยู่น่าจะเป็นแบบว่าการที่เขาใส่นมเข้าไปแบบเคี่ยวอะไรอย่างนี้ มันจะมีรสชาติแบบหวานเปรี้ยวเผ็ดอ่อนๆจะเน้นไปที่หวานเปรี้ยวเค็ม
แต่อันเนี้ยทุกคนสีมันอะเหมือนแบบเคยกินน้ำจิ้มสุกี้ปะสีเหมือนแบบน้ำจิ้มสุกี้อะ เป็นรสชาติแบบ ใหม่มากอะใหม่มากลองชิมนิดนึง มีความหวานของตัวเย็นตาโฟแล้วก็เหมือนมีความแบบนัวๆมันๆอะเป็นแบบมันๆของความเป็นน้ำข้นที่มีแบบใส่ถั่วเยอะๆอะออกแนวไปทางหวานอะ
แต่ต้ องบอกว่าอันเนี้ยไม่แย่นะมันไม่แย่ตรงที่น้ำซุปมันค่อนข้างข้นและมันได้ความแปลกใหม่แต่ว่ารสชาติคือแบบไม่ได้มีอะไรที่โดดกันอะ
มันหวานเปรี้ยว
นี่ส่วนเส้นบะหมี่กึ่งเขาจริงๆชอบกินเส้นแบบนี้นะเพราะว่ามันอืดยากมาก
ใช่มันจะแบบว่ามีความกรอบๆบางคนเป็นบะหมี่นะคะทุกคนลูกชิ้นสาหร่ายทุกคนตรงนี้คือลูกชิ้นสาหร่ายนะ
ลวกมากำลังพอดีเลย
พอดีเลยใช่ไหม
แบบว่าขนาดทิ้งไว้ในระยะเวลามันยังไม่ได้อืดเลยอะ
ร้านนี้มีความรู้สึกเนื้อแน่น เขาใส่อะไรอ่ะแห้วเหรอ
อ๋อเป็นลูกชิ้นรักบี้หรือเปล่าแห้ว
ลองกินลองกินเอ้ยอร่อยอ่ะ
แห้ว
ชอบ
มันมีความกรึบ
แล้วก็มีความแบบหอมของสาหร่ายอ่อนๆอ่ะ
ๆไหนดูไข่ออนเซ็นของเขาสิอ๋อมาเป็นแบบยางมะตูม โหถ้ามาแบบกินร้อนๆยังไงก็ดี
ร้อนๆดีแน่ๆโอ้โหคำใหญ่มาก กินไปกินมามันอร่อยนะอร่อยอ่ะอาจจะแบบหวานติดหวานไปนิดนึงแค่นั้นเลย
แต่ร้านนี้เขาให้เครื่องมาค่อนข้างหลากหลายเป็นลูกชิ้นหมูมีไข่มีเกี๊ยวปลามีแหกึ้นอีกแล้วหูแต่แหกึ้นดูดิเขาให้ชิ้นใหญ่มากนี่แล้วก็มีลูกชิ้นลักบี้แล้วก็มีลูกชิ้นปลาด้วยมีลูกชิ้นปลาถึง2แบบด้วยกันจริงๆเขาแถมหมูสับมาด้วยนะเนี่ย
หมูสับเขาดีนะไม่ค่อยแบบติดมันมากมันเป็นแบบเนื้อหมูสับจริงๆอ่ะ
ลูกชิ้นร้านนี้เนื้อแน่นจริง
แล้วเป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการรวม6ร้านที่ได้รางวัล Bib Gourmand ในปีนี้มานะคะ
จริงๆแล้วอ่ะแต่ละร้านมีเยอะกว่านี้นะอันนี้เรารวมมาให้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เหมือนว่าถ้าร้านใหม่อ่ะเหมือนจะมี9ร้านเหมือนว่าจะมี9ร้านมันจะมี3ร้านที่เราอ่ะไม่ได้สั่งมาเปิดให้ดูว่ามีร้านอะไรบ้าง
ต้องบอกก่อนว่าด้วยระยะเวลาที่เราในการถ่ายเพราะว่าแต่ละร้านอ่ะเปิดปิดเวลาไม่เท่ากันนะคะอันนี้เราก็เลยรวบรวมมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ไม่เหมือนกัน ใช่ ใช่ ร้านบูรพานะคะร้านนี้ก็เป็นร้านใหม่นะแต่ว่าร้านนี้ไม่มี Delivery ค่ะแล้วเราก็ไม่สามารถออกไปกินได้นะแล้วก็มีอีกร้านค่ะชื่อ
ชื่อร้าน
ร้านว่าเผ็ดเผ็ดบิสโตนะคะร้านนี้เจ้าของร้านเขาค่อนข้างมีความอินดี้นิดนึงลองไปกินที่ร้านดูดีกว่าแล้วก็ ร้านสุดท้ายนะคะคือร้านสมยศข้าวต้มรอบดึกอันนี้เปิดเย็น
เปิดดึกแน่นอน
เอาค่อยกิน
เป็นไงคะ
ดีไหม
อร่อย
อร่อยเลยใช่ป่ะแต่ถ้าพูดถึงวันนี้อ่ะ
ใช่
top 3ร้านแม่ครึ่งๆเลยอันนั้นแน่ๆที่หนึ่งค่ะ
ของหวานต้องมาแน่นอนยังไงก็คือขนมเบื้อง
อ่ะที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งคือขนมเบื้องให้ไปเลยร้านนี้จริงๆอ่ะเป็นคนที่ชอบกินขนมเบื้องมากแต่ว่าจริงๆมีร้านในใจอยู่แล้วเวลาอยู่บ้านเป็นร้านประจำอยากกินร้านนี้แต่ว่าตอนเนี้ย
ขนมเบื้อง เป็นร้านประจำ อ่ะฮะ เริ่มเอียงๆใช่ไหมเริ่มแบบ
เริ่ม พอได้กินแล้วรู้สึกว่า
มันดี
มันเป็นขนมเบื้องที่ต่างจากร้านที่เป็น list ในใจก็คือชอบแล้วก็อีกร้านหนึ่งน่าจะให้เป็น
อีกสองร้านอีกสองร้าน
อีกสองร้านใช่ไหม
อ่ะเป็นร้านที่สองรองลงมาที่แบบวันนี้กินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีนี่นาอะไรอย่างงี้
ให้เป็นโจ๊กแล้วกันรสชาติมันก้ำกึ่งเขาเรียกว่าเป็นครึ่งครึ่งกลางๆแบบว่าอาจจะต้องเติมแต่งอะไรลงไปอีกนิดนึงให้มันมีรสชาติมากกว่านี้เพราะว่าเป็นคนที่กินรสจัด
ก้ำกึ่ง
แล้วก็อีกร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านอาหารไทย
ร้านจาง วางอิ่ม
ใช่อันนั้นอะชอบตรงที่มันมีความเป็นไทยมากๆและรสชาติค่อนข้างจัดแบบจัดจริงๆ
ในมุมมองของเฟิร์นนะคะก็ร้านแรกก็คงไม่พ้นขนมเบื้องเหมือนกัน
อ่าอันนี้คือที่หนึ่ง
พูดแล้วก็อยากจะแบบเอามากินหน่อยสิเอามากินหน่อยสิคืออร่อยมากทุกคนเป็นการรอคอยที่สมหวังแล้วก็มันไม่ผิดหวังอะร้านที่สองเฟิร์นก็ให้เป็นร้านจาง วางอิ่มเพราะว่าร้านเนี้ยตอนแรกแค่คิดว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าร้านนี้มันมาได้ไงเพราะราคามันค่อนข้างแบบ200บวกๆอะไรเงี้ยนอกเหนือจากแบบหลายๆหลายๆร้านที่เขา list มาอะไรเงี้ยพอลองสั่งมากินอุ้ย Amazing นะร้านสุดท้ายขอให้เป็นก๋วยเตี๋ยวละกันเพราะว่าชอบกินแบบก๋วยเตี๋ยวมากแต่เดี๋ยว
แต่ก๋วยเตี๋ยวมีสามร้าน
ใช่ก๋วยเตี๋ยวมี3ร้านบุญเลิศค่ะทุกคน
อืม
คือหมูกรอบเขาก็คือถูกใจเฟิร์นมากหมูย่างก็คือหอมมีปูอีกเหมือนแบบรวมของโปรดเฟิร์นไว้ในจานเดียวอันนี้ขึ้นอยู่แต่แล้วแบบว่าความชอบส่วนบุคคลแล้วก็นั่นแหละ
อืม จริงๆ ใครอยากออกไปกินข้างนอกอ่ะก็ไปกินได้นะแต่ว่าคือต้องอยู่ที่ร้านเขาด้วยว่าเขาว่าจัดพื้นที่ยังไงแล้วก็อาจจะต้องป้องกันตัวเองให้มากขึ้นนิดนึงถ้าไปกินที่ร้านอ่ะก็คือรสชาติจะดีกว่าตรงที่เรากินอยู่แล้ว
ก็ต้องดูแลตัวเอง ใช่ ใช่ หรือบางคนนะถ้าสั่งมาปุ๊บแล้วกินเลยอ่ะอันเนี้ยคิดว่า
ก็อาจจะดี
มันยังคงดีอยู่แต่ของเรามีการแบบว่าตั้งไว้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเราก็อิงตามความชอบของเราด้วยที่กินไปรู้สึกยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะว่าใครเคยกินร้านไหนมาบ้างหรือแบบอยากแชร์ประสบการณ์อะไรก็มาพูดคุยกับเราได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ใช่ อืม
แบบนึงขนมเบื้องโทรมา <laughs> ฮัลโหลค่ะ
ความเลียวคือตรงนี้ คือสั่
หน้าอะไรนะคะ
งอาหารไปนะคะทุกคนก็คือเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราจะเอามารีวิวแล้วก็
พี่ต้องตรงเข้าซอยเจียงมาค่ะแล้วก็มันจะมี
ยังไม่มา อ่ะเขารู้หมดแล้วว่าอยู่ที่ไหน
มีประตูสีครีมกั้นล็อกแรกอะ ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ